ต้องขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ไว้วางใจติดตั้งกับ Comsys_Solar เป็นจำนวนมากทำให้คิวตอนนี้ยาวยาวมากจริง ๆ ต้องขอโทษด้วยจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังขยายครับ เราขอรับสมัครทีมงานคุณภาพเพิ่ม ตั้งแต่ทีมงานติดตั้งนะครับ ทั้งวิศวกรควบคุมหน้างาน หัวหน้าหลังคา หัวหน้าไฟ ช่างไฟ คนขึ้นหลังคา คนเดินของรับหมดเลยครับ ขอเข้ามา เดี๋ยวเราคุยเราสอนให้มีสวัสดิการครบทุกอย่างมีไปเที่ยว outing ทางบริษัทผมชอบเที่ยวครับ สวัสดิการดี เงินเดือนดี นี่แผนกอื่นก็ด้วยเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังขยายครับ เซลล์ก็รับเพิ่มครับ แอดมินดูบริการหลังบ้านรับเพิ่มอีกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่มีงานแล้วอยากที่จะเติบโตไปด้วยกัน อยากที่จะก้าวขึ้นมาเรียนเชิญเลยครับ เซลล์อะบอกใบ้ให้นิดนึงว่าช่วงไวรัลที่ผ่านมาเนี่ยมีนาเมษาเนี่ยก็ไม่มีใครออกอะครับ เข้ามาตั้งแต่เดือนแรกก็รับค่าคอมกันตูมๆเลย เพราะฉะนั้นใครคิดว่ามีความสามารถสมัครเข้ามาได้เลยครับ